น้องจ้องตาอย่างดีเลยนะครับ มองเล่นสนุกดูของเล่นก็เล่นสนุกครับนะแล้วก็ ปรากฏว่าน้องเนี่ย ชอบแกว่ง เห็นอะไรที่ของเล่นนี่กลายเป็นเอามาแกว่งได้หมดเลยครับ <laughs> ก็คือมีการกระตุ้นตัวเองด้วยการแกว่งอยู่ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องมีหมดมีครบหมดนะครับเรื่องของออทิสติกก็คือพูดช้าครับน้องยังพูดแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยมีการกระตุ้นตัวเองพอสมควรนะครับ ก็ชอบทำมือชอบทำมือ ประมาณอย่างนี้อย่างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณครูบอกว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไร <laughs> นะคืออะไรก็บอกไม่ได้เพราะว่าน้องนี่คือเล่นมือนั่นเองกระตุ้นตัวเองด้วยการเล่นมือนะครับนะยังมีพวกนี้อยู่ แล้วก็แต่ว่าน้องเองเนี่ยได้ผ่านการฝึกกิจกรรมบำบัดมานะครับ ก็ปรากฏว่าฟื้นขึ้นได้เยอะมากเลย การพูดไม่มาครับ แต่ว่าเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ ที่เคยซนไม่นิ่ง พฤติกรรมที่ มองหน้าสบตาไม่ดีนะตอนนี้คือดีขึ้นมาหมดเลยครับ ด้วยการผ่านการทำกิจกรรมบำบัดมา แต่เรื่องพูดนี่สิยังเป็นปัญหามากอยู่เลยนะครับ ก็เลยคุณพ่อกับแม่ก็เลยพามาให้การรักษากันน้องเป็นน้องผู้หญิงอายุ 3 ขวบกว่านะครับนะที่มารักษากัน วันนี้ผมก็เลยให้การรักษาในแบบที่เป็นมาตรฐานการรักษากันเลย 12 นาทีนะครับ ด้วยคลื่นที่มีความแรงของคลื่นต่ำมากๆครับ แล้วก็ด้วยจำนวนคลื่นที่ไม่ถึง 500 คลื่นเลยโดยรวมนะครับ ก็เป็นวิธีการรักษาที่ผมใช้มาแล้วก็ได้ผลดีมากๆกับเด็กๆที่ไม่มีเรื่องของ หุนหันพลันแล่น ไม่มีเรื่องของการ hyper พลังงานเยอะวิ่งซนจนเกินไปนะครับแล้วก็ใช้โหมดปกติตัวนี้ในการรักษา ซึ่งคุยกันไปแล้วว่าการรักษาด้วยโหมดปกติแบบนี้เนี่ยสำหรับน้องเนี่ย อาจจะทำให้น้องเนี่ยมีการตื่นตัวมากขึ้นกว่าเดิมในช่วง 1-3 ครั้งแรกนะครับนะไม่แน่อาจจะไม่เป็นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตื่นตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วยังรับกันได้ไม่มีปัญหาครับจะไม่เปลี่ยนวิธีการรักษา เพราะว่าพอยังใช้วิธีโปรโตคอลเดิมในการรักษามาตรฐานไปเรื่อยๆนะครับอาการพวกนี้ก็จะลดหายไปเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือพูดมากขึ้น 1 คำมา 2 คำมานะครับนะต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ควรจะเป็นตัวที่ทำให้การพูดต่างๆของน้องเนี่ยพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ